เครื่องลดความชื้นสำคัญกับห้องครัวอย่างไร ก่อนรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อให้ท่านไม่พลาดสาระดีๆจากเราด้วยนะคะ อาหารบางอย่างต้องรักษาสภาพความกรอบ หากอาหารมีความชื้นมาก คุณสมบัติข้อนี้ก็จะหายไป อาหารหรือขนมบางชนิดเมื่อสัมผัสกับอากาศที่มีความชื้นสูง จะเกิดเชื้อราและจะทำให้อายุของอาหารสั้นลง และอาจจะเป็นอันตรายแก่ผู้บริโภคได้ เชื้อรา เชื้อราสามารถทำลายสุขภาพและทำลายอุปกรณ์ต่างๆภายในห้องครัวได้ จึงอาจทำให้เสียค่าใช้จ่ายหลายพันบาทเพื่อกำจัดเชื้อรา น้ำหรือความชื้น น้ำเปรียบเสมือนอาหารมื้อหลักของเชื้อรา ไม่ว่าจะเป็นน้ำในรูปของของเหลว ไอน้ำ หรือการควบแน่น น้ำหรือความชื้นมีผลต่อการเจริญเติบโตของเชื้อรา เมื่อพื้นผิวของวัสดุที่เป็นอาหารของเชื้อรา มีความชื้นสัมผัส เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเป็นช่วงที่เชื้อราเติบโตได้ดี และช่วงความชื้นสัมผัส สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นช่วงที่เชื้อรามีการเติบโตน้อย นั่นคือช่วงเวลาบ่ายๆของเมืองไทยเรา ฝนไม่ตก และช่วงที่เปิดเครื่องปรับอากาศ เครื่องลดความชื้นจะช่วยถนอมอาหารและชะลอการเกิดเชื้อราในอาหาร จะช่วยยืดอายุเวลาของอาหารได้ยาวนานขึ้นอีกด้วย ไม่ใช่มีประโยชน์แค่ช่วยถนอมอาหารอย่างเดียวนะคะ ยังช่วยให้อากาศภายในห้องครัวหรือห้องอาหารสดชื่นขึ้น และลดการระคายเคืองผิว ลดอาการปอดอักเสบได้อีกด้วย ประโยชน์ของเครื่องลดความชื้นมีเยอะขนาดนี้ คุณลูกค้าก็อย่าลืมหันมาสนใจเครื่องลดความชื้นของเรา แถมได้ดูแลสุขภาพของคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ สนใจเครื่องลดความชื้นหรือจะเป็นเครื่องเพิ่มความชื้น ระบบปรับอากาศหรือคลีนรูม สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามที่แนบไว้ให้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ